นะพี่น้อง อันนี้คือ สิพามาแกงเขียวหวานนะครับ แกงเขียวหวานตีนไก่นะครับ ใส่เลือดนะครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือแค่นี้นะครับเนาะ มะเขือนะครับ เพราะว่าเรามีมะเขือยาวมาเก็บมาจากต้นจากบ้านนะครับ มาจากไอ้สวนหลังบ้านนะครับ อยู่บ้านตั้งแต่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้จนปานนี้เหลือก็เลยสิมาแกงนะครับ ซึ่งมะเขือหน่วยบ่หลายนะครับเนาะ ก็มะเขือไอ้ยาวนำนะครับ มาจากบ้านนะครับนี่ บ่ได้ซื้อนะครับ นี่มาจากบ้านตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้คือเลือดไก่นะครับเนาะ เลือด แล้วก็นี่ก็เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็สิมี ไอ้นี่โหระพานะครับ มะเขือแข้งนะครับ มะเขือพวงเฮานะครับ อันนี้พริกแดงจินดาที่เฮาหั่นไว้นะครับ เอามันในออก เอาเม็ดออกนะครับ อันนี้ตีนไก่ที่ต้มไว้พี่น้อง อันนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องเฮาพร้อมหมดแล้วนะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิลงมือเฮ็ดนะครับ ลงมือทำนะครับ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดพี่น้องนะครับ
เริ่มแรกเราก็สิเจียวกะทิก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจียวกะทิครับ เจียวกะทิให้แบบหอม ให้มันเป็นมันเลยนะครับเนาะ แตกมันไปเลยครับ แล้วเราก็สิใส่พริกแกงไปเลยนะครับ พริกแกงเขียวหวานครับ ก็สิผัดใส่กัน ใส่กับมันบักพร้าวเนี่ยนะครับเนาะ ไอ้มันกะทินะครับ ผัดใส่กับมันกะทิจนมันหอมนะครับ
เดี๋ยวแห้งก่อนใส่
หอม จนมัน ออกกลิ่นหอมแล้วครับ กลิ่นหอมแล้วเราก็สิใส่เติม จั่งสิเติมกะทิเข้าไปเนาะ เอ้ย เติมกะทิ หางกะทิเข้าไปอีกนะครับเนาะ
มันสิหอมกะทิ
สิผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิ ออกกลิ่นหอมพู้นล่ะเนาะพี่น้อง ออกกลิ่นหอมคักๆ พู้นล่ะเนาะ เราจั่งสิเติมใส่ไก่
ไปดูความกะทิ
เข้าไปนะครับ
เอาวางไว้ก่อน ต้องเอาไว้ตีนไก่ใส่
เติมไก่ ใส่นะครับไก่นี่เป็นไก่ที่ตีนไก่ที่เราต้มแล้วนะครับเนาะต้มให้เปื่อย เปื่อยแล้วนะครับ มันจั่งสิเปื่อยนะครับก็มาคั่วใส่บัดนี้ รวนใส่กับพริกแกง
เอากะทิไม่อันนั้นใส่
นะครับพริกแกงที่มัน
ไม่ใส่
หอมแล้วนะครับเนาะแล้วเราก็เติมกะทิเข้าไปพี่น้อง
ไม่ต้อง ใส่ให้มันเป็นข้น
เติมกะทิเข้าไปให้ท่วมเลยนะครับเนาะ
เนาะ
เป็นหางกะทินะพี่น้องหางกะทิ บัดนี้ก็สิรอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วรอให้น้ำ
วันนี้น้ำต้องใส่ให้หมด
เดือดก่อนนะครับเนาะ แล้วเราก็สิใส่เลือดไก่เข้าไปนะครับเนาะ ใส่เลือดเข้าไป ใส่เลือดแล้วเราก็สิรอให้มันเดือดคักๆนะครับแล้วเราก็สิใส่ มะเขือเข้าไปนะครับเนาะใส่มะเขือเข้าไปครับ ใส่เข้าไป แล้วก็กดกดกด นะครับกดนั่นไว้ รอให้เดือดอีกนะครับแล้วเราก็สิใส่บักเขือ พวงเราเข้าไปนะครับที่เตรียมไว้ ครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บช้อนใส่หลายๆเติบนะครับสัก2ช้อนพู้นล่ะ ใส่น้ำปลานะครับน้ำปลานี่ใส่จัก3ช้อนนะ3ทัพพีนะครับ3ทัพพี ใส่สองก่อนไว้ถ้ารอชิมนะครับ อันนี้พริกแดงจินดาก็โรยเลยนะครับเนาะ แล้วเราก็สิเอาโหระพาเราก็โรยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กด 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 บัดนี้ก็สิเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ บ่ต้องซิมนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว สวยงามเลยครับ หอม